และสุดท้ายนี้ คุณพ่อของผม ศาสตราจารย์โคนตั้มเป็นฮีโร่ของผม ผมหวังว่าเมื่อโตขึ้น ผมจะเป็นคนดีแบบพ่อ คนที่รักพระเจ้าและครอบครัวสุดหัวใจ ผมรักพ่อครับ โอ้โห ซึ้งจังเลย สวัสดีเพื่อนๆ ฉันกำลังอ่านการบ้านเรียงความของคริสอยู่พอดี เรื่องฮีโร่ของฉัน คริสเลือกเขียนถึงคุณพ่อ มันดีมากเลยนะ รู้ไหมว่ามีคนเก่งๆที่ทำความดี เป็นฮีโร่เยอะแยะในโลกนี้ แต่คริสไม่ลังเลเลยที่จะบอกว่าพ่อของเขาคือฮีโร่ คริสเองคงดีใจมากที่ได้ให้เกียรติพ่อแบบนี้ รู้ไหมว่าพระเจ้าสั่งให้เราให้เกียรติพ่อแม่ด้วยนะ จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการ มาอ่านสุดยอดพระวจนะของวันนี้กันเถอะ อพยพบทที่ 20 ข้อ 12 บอกว่า จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า เพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนยาวในดินแดนที่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้ากำลังยกให้เจ้า เราให้เกียรติพ่อแม่เมื่อเราปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพ พ่อแม่ถูกวางไว้ให้มีบทบาทพิเศษ และมีความรับผิดชอบในชีวิตของลูก พระเจ้าอยากให้เราระลึกว่าความสัมพันธ์กับพ่อแม่สำคัญแค่ไหน และเราควรถนอมความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะไม่สมบูรณ์แบบ และอาจผิดพลาดได้เหมือนเรา แต่พระเจ้าก็อยากให้เราให้เกียรติต่อท่าน นี่เป็นวิธีที่เราจะให้เกียรติพ่อแม่ได้ในวันนี้ บอกท่านว่าท่านมีความหมายกับเรามากแค่ไหน ให้อภัยถ้าท่านทำผิดพลาด หรือขอโทษเมื่อเราทำผิด เราสามารถทำตามคำสั่งสอนของท่าน แม้บางครั้งเราอาจจะไม่อยากทำหรือไม่เข้าใจก็ตาม จำไว้นะ การให้เกียรติพ่อแม่ไม่เพียงท่านจะดีใจ แต่ยังเป็นพระพรต่อเราด้วย ต้องการรู้จักพระเจ้า โทรเข้ามาที่ 02 097 1900 กด 1 หรือกด 2 สำหรับเพื่อนๆที่อายุน้อยกว่า 18 ปีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ